นี่อันนี้เท่าเท่าที่เห็นเนาะอันนี้เท่าที่เขาเห็นได้นี่
เท่าที่เห็นแม่นแม่นแม่น
คือมันมีมาเป็นอย่างสี่มีสามหามีสองหาสองหาสองสามนี่แหละ
สามหกเนาะ
สองสามอีกดูนะดูนะดูนะเดี๋ยวได้แป๊บนึงนะ ดูนะดูนะนะนะ สอง
เลขยุฐานแม่ยามอมครับสี่สี่กับสองสาม
ดูถ้าดูไกลๆนะดูไกลๆจะเป็นสองสาม
น้องอามสวัสดีน้องอาม
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้มาเหมือนเดิมเนาะพี่น้อง
เหมือนเดิมครับผม
กับขันน้ำมนต์แม่ยามอม
กับขันน้ำมนต์แม่ยะมอมหรือแม่ยะมอมครับผมนะครับงวดนี้มาตามต่อนะครับของงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้แต่ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้เนี่ยก็วันนี้จะมาถ่ายทำอ่าคลิปขันน้ำมนต์แม่ยะมอมว่าจะได้
ครับ แม่นครับ
ว่าว่าทางวัดเขาจะทำเลขขันน้ำมนต์แบบไหนยังไงเดี๋ยวไปตรวจติดตามผมดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องอำพล
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะ
channel นะครับและหนุ่มอาร์มคนเดิมไปกดติดตามกันไว้เด้อกับผู้ที่อยากจะขอโชคขอลาภอยากจะมีโชคมีลาภอยากจะหมดหนี้หมดสินกันเออหรืออยากสิพามาไหวมาท่าเหตุบุญนี่แหละพามาทำบุญทำทานด้วยกัน
อืม ได้บุญพร้อมพี่น้อง
เออ เพราะว่าทางช่องก็ทางหนุ่มอาร์มกับอำพลเนี่ยเขาจะไปทำบุญส่วนใหญ่จะทำบุญนะครับส่วนใหญ่จะพามาดูวัดต่างๆวัดสวยๆงามๆนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภไปด้วยกันด้วยนะครับอยากได้ทำบุญกันเพราะว่าท่านผู้ชมทำแต่งานกันใช่ไหม ทำแต่งานก็มาทำบุญด้วยกันได้นะครับผมแต่วันนี้มาอยู่ที่ วัดท่าพันขัน มาดูขันน้ำมนต์แม่ย่าหม่อมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องไป
เออเก็บ <laughs> ไป ขึ้นไปเลยครับผมขึ้นไปเลย
นี่แหละครับผม
ไปขึ้นไปครับผมคุณพ่อต้องแลอยู่นี่ครับผม
สี่เนาะ
อ่าไปไป
ลงสั้นซีรีส์จริงๆนะ
ไปเลยครับไปเบิ้งครับผม
แต่ว่าตอนขึ้นมาจากคน
เออ
จากชายเดนน่ะ
มาแล้วครับพี่น้อง
เยี่ยมแย่บ่ได้เออรถดับก็บ่ได้
กับการล่อค่อยครับขันน้ำมนต์แม่ยาม่อมครับ
เป็นขันน้ำมนต์เลยต้นเห็นไหม เป็นขันน้ำมนต์เร็ว
แมนแมนแมน
อ่า
นี่แหละครับพี่น้องขันน้ำมนต์แม่ยาม่อมครับ
เอา ถ้าท่านอยากเบิ้งแล้วช่วยกดหนึ่งด้วย กดหนึ่งซะก่อนโอ้ไม่ใช่กดหนึ่งยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นเลยพี่น้อง
ยกมือขึ้น
นี่แหละครับผม
อยากเบิ้งอะไร
อ่า ขอบคุณเด้อพระอาจารย์แล้วก็
ว้าว
ผู้ที่เกี่ยวของ ทางวัดทุกๆคนเนาะ ที่เพิ่นอำนวยความสะดวกแล้วก็
มัดมาเบิ้งนี่เด้อ เบิ้งเด้อ
เออตัวเดียวกันละ
หาวะ หาวะ
ทั้งหาทั้ง
เอ้า
หาสองปะ
สอง
หาสองตัวน่ะ
หาสองที่ไหนกันเดี๋ยวให้เบิ้งหนึ่งกัน
โอ้ขันน้ำมนต์เหล็กอยู่แขนกับมีพี่น้อง
หาสอง งามงามงามเบิ้งนี่เด้ ถ้าว่าสองถ้าว่าสองสองกับหาสอง
เป็นเป็นสามบ่น้อง
สองแปดก็ได้ เบิ้งมันเบิ้งหลายๆอย่างเบิ้งหาสองเบิ้งสองหานี่นี่ตรงนี้ก็เป็นแปดนี่มันนี่เป็นสอง
อืม
มันเบิ้งหลายๆอย่าง แต่ว่าหาสองชัดแต่บ่ได้นี่บ่ชัดจังไดในขันน้ำมนต์มี
อืม
สองหา เออ มีหนึ่งมีสี่มีสองมีห้ามีเก้ามีสามตรงนี้คล้ายๆศูนย์นะนี่ คล้ายๆเป็นศูนย์นะเนี่ย
อืม นี่แหละครับ
อืม เอาโอเคตามนั้น เบิ่งเอาครับผมท่านผู้ชมแต่ก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อนะครับไม่
อืม อ้าวเลขมันก็สิเลี่ยงลงมาแต่น้องอามนี่เลขงามเลยหนึ่งสองสามป่ะนะ
ไม่นะควร บอกไว้เด้อ ขันน้ำมนต์แม่ยามอมที่ตรงนี้นะที่ตั้งแต่ทำมาเลยนะ หกงวดแล้วนะงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด
หกงวดงวดงวดที่เจ็ดเนาะน้องอามเนาะ
เข้ามาเต็มเต็มหกงวดเต็มเต็ม
อื
ขันน้ำมนต์ที่นี่เข้ามาหกงวดเต็มเต็ม
ม เป็นความโชคดีนะเนาะพี่น้องเนาะ
งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด เบิ้งสี่คือเบิ้งเชิงเก้าหนึ่งก็ได้นี่เก้าหนึ่งหรือหกนี่หนึ่งหกเก้าหนึ่งก็ได้
อืม ขันน้ำมนต์นี่
หกก็เก้าได้กัน
มีความศักดิ์สิทธิ์เด้พี่น้อง
อืม
โอ้เลขงามสี่ห้าก็ได้ครับนี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามเลย
แต่เดี๋ยวท่านผู้ชมที่เบิ้งเอา
อืม เบิ่งเอาครับพี่น้อง
อืมเบิ้งเอาอันนี้อันนี้อันนี้เท่าเท่าที่เห็นเนาะอันนี้เท่าที่เขาเห็นได้นี่
ตัวที่เห็นแมนแมนแมน
คือมันมีมาเป็นอย่างสี่มีสามหามีสองหาสองหาสองสามนี่แหละ
สามหกเนาะ
สองสามอย่างประมาณนี้นะครับ
สามหกสามเก้าก็ได้พี่น้อง
แมน คือขายเบิ้งเป็นแนวทางเอากับขันน้ำมนต์แม่ยามอมนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมสีเบิ้ง
อืม สี่หนึ่ง สามห้าก็ได้พี่น้องสี่สองสองสี่ก็ได้พี่น้อง
เบิ้งสี่คล้ายๆศูนย์ เบิ้งสี่คล้ายๆหกหกหกกับเก้าไปเบิ้งเถอะ
อืม แมน
ถ้าปิดคำว่าหกออกกับเบิ้งเป็นศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งจังสี่ไหม
แมน
อืม
อื
เบิ้งเอานะครับ
ม มาใดก็ดีใจนะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งขันน้ำมนต์นี่ก็ ถือว่าคือสิได้โชคอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เลขจะเข้ามาหลายงวดเด้พี่น้องงวดที่เจ็ดครับงวดนี้
วันนี้วันที่เจ็ด
พาพี่พาน้องมาเบิ่งงวดนี้คืองวดวันที่สิบหกธันวาหกสามเนาะ
แมนครับผม
เลขงามๆขันน้ำมนต์เด็ดๆกับแม่ยาม่อมครับ นี่แหละครับขันน้ำมนต์ฮะ
ว่าไหนกวน มาเบิ่งนี่เร็วมาเบิ่งนี่เร็ว
น้องอาร์มเห็นเลขแล้วครับผม
ขันหมดเบิ่งเลยนะมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ แง่นวันที่นี่เต็มเต็มเลย
น้องอาร์มเห็นเลขครับพี่น้อง
เต็มเต็มเลยท่านผู้ชม เบิ่ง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 
โอ
คือ้จังหาร้อง
หาได้น้องอาร์ม
หา ร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อกล่องกล่องคอยกล่องคอยกล่องคอย จะทายจะเล็บข่อยมันทอง <laughs> นี่ ห้า ห้า อ้าวอยู่ใส่ละสอง
สองนี่ตัวเดียวกันเลย
นี่สองอยู่นี่
สองนี่ตัวเดียวกัน
เออนี่สองนี่ห้าสองมันอยู่มันอยู่ตัวเดียวกันนี่สองถึงถึงจะเป็นห้านี่ไหมห้าสองเห็นปะอ่า นั่นแมนอีหลีหาสองแล้วก็มาบอกอีกจุดหนึ่งนะกวน
อืมห้าสอง
นี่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 
นี่ก็เลขงามพี่น้อง
บังเด้อบังเด้อบังเด้อ ท่านผู้ชมดูนะ
โอ้ตัวนี้ยังงามนี่
หกสาม
หกสาม
ถ้าไม่สามหกสามสองหกสามหรือห้าหกสาม
สองหกสามห้าหกสามก็ได้พี่น้อง
แมนนี่ตรงนี้เป็นสามสี่
โอ้ เลขอีหยังก็ถึงงามเลยพี่น้อง
นี่นี่โอ
เลข้ขึ้นบนแขนแม่ยามอม
แมน
กูน่ะ โอ
นี่
้
หกสาม
โอ้เลขงามเลขงามน้องอาม
หกสามสามหกสามสองหกสามห้าหกสาม
โอ้เลขงามพี่น้อง
นี่ครับ
งามแห้งงามแห้งเลขยังไงก็ขึ้นชัดแห้งแต่ปะเนี่ย
นี่ ตรงประมาณนี้เลย นะครับ
อืม
อืมนี่เห็นไหมคือมันเห็นสองสามก็เห็นชัด
หกสาม
หกสามก็เห็นชัด
หกสามหกห้าได้บ่น้องอาม
หก กสิประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
แมนครับ
อืมเหมือนหาเหมือนสามหกสามหกห้า สองหกสาม
แมน
สองหกห้า
ชัดเด้แม่ยามอมให้ชัด
โอ้ชัดชัดชัด
นี่หา
เพิ่นให้ นี่เดี๋ยวหา
นี่นี่ก็หาเอื้อนนี่อยู่นี่
อืม
หา
โอ้ยเหมือนเลขสามตัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเบิ่งดีเด้อเบิ่งดีด้วยให้เบิ่งเอาแต่ว่ามันบ่ชัดหรอกมันบ่ชัดนี่นี่หนึ่งสองสามนี่ ประมาณเลขสามตัว
เลขสามตัวบ้างเนี่ย
เออเดี๋ยวหาบางไหมเบิ่งกันนะ ว่าสิเห็นอีกบ่
ตัวนี้มันก็เป็น สี่หนึ่งแล้วนี่
นักวน
ฮะ
เห็นอีกแล้ว
น้องอามเห็นเลขแล้วครับพี่น้อง มาขอเลขกับแม่ย่านี่เห็นเลข โอ
นี่
้
มีบอิมปิงเลยนี่
ตัวไหนน้องอาม
เห็นเป็นสองสามสามชัด ใช่ล่ะกล่องอยู่ใส่กล่อง
เดี๋ยวนะ
อืม เบิ่งในกล่องกล่องมากกล่องมา
เอาสี่บ้างน้องอาม
นี่ ดูนะดูนะดูนะเดี๋ยวได้เป็นนะ ดูนะดูนะนะนะสองสามโอ้
โอ้สองสามเลขงามพี่น้อง
เลขชัดเลขชัดเลขชัด
อืมเลขขึ้นใต้แขน
สองสาม สองสลาม
โอ
สามชัดเจน
้ เลขงามพี่น้องเลขงาม
งามอีหลีนี่คนสองสาม
เป็นตาดีใจน้ำพี่น้ำน้องเนาะพี่น้องโอ้แม่ย่าเราให้แล้วครับแม่ย่าม่อมเนี่ย
โอ้โหอีหลีอีหลีเดี๋ยวเบิ้งเด้อเห็นมันเห็นมัน เออสองสามเห็นมัน คุณไหนมันนี่สองสาม อ่า
งามครับงามเลขสองสาม
สองสามครับผมท่านผู้ชม อุ้ยเลขงามว่าแล้วเห็นว่าเพิ่นให้ชัดอีหลีก็คือจะคันคันน้ำมนต์เลย
มังหันเห็นพอท้องรอเราย่างไปเราว่าเราเห็นเลขอยู่หมองนี้ไว้น้องอาม
แมนแมนพอต้องรอทีเพิ่นเห็น
เดี๋ยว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 
สองสาม
นี่ไหม มันตรงกันครับพอท้องรอเลยน้องอามนี่
แมนแมนแมนที่ใส่
นี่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 
ที่พอต้องรอแล้วเห็นป่ะ
เบิ้งไล่เอียงเบิ้งไล่เอียง เดี๋ยวเด้อ
นี่เด้ นักวัน เบิ่งเบิ่งมือก่อนมือก่อนกันตรงนี้ สองสาม
เอาเลขสองสามตัว
สองสาม
สี่สองสามตัวน้องอาม
เออซี่น้อยนี่ตัวน้อย
สี่บองนี่ก็มี
เฮ้อตัว
สี่นี่ก็แม่นสี่นี่ก็แม่น
เออนี่ซี่ดินี่ซี่สี่
อ้าวมันเป็นสี่สี่เป็นสองสามตัวน่ะ
สอง แมน ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
สี่สี่กับสองสามพี่น้องนะ
บงหัวได้กับเบิ้งนัด
เลขขึ้นบนฐานแม่ยามอมครับพี่น้อง
แมน แมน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 
สี่สี่กับสองสาม
แมน นี่
โอ้เลขงามเลขงาม
โอ้โหเดี๋ยวขนลุกขนลุกอีกแล้วมันมันแบบว่า
อืม
เขาดีใจไหม
โอ้ขอบบุญขอบคุณเด้อแม่ยาเอ้ย
ที่ได้มาหาแม่ย่าเนี่ยดีใจดีใจดิ
แต่มาขอโชคขอลาภไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ
อืม
ผู้เพิ่นทางไกลเพิ่นก็ค่อยเบิ่งรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
แมนครับ อืม
เลขอยู่ฐานแม่ยามอมครับสี่สี่กับสองสาม
ดูถ้าดูไกลๆนะดูไกลๆจะเป็นสองสาม
แม่นน่ะสองสามน่ะ
อืม สองสาม สองสาม
สี่สี่กับสองสาม
สี่สี่สองสามสี่สี่สองสาม
อืมสี่สองสามก็ได้ครับเป็นสี่สี่กับสองสามก็ได้
แมน
โอ้เลขงามเลขงาม
โอ้เลขเป็น
อืม นี่แหละครับเลขอยู่ฐานแม่ยามอมครับ กับเลขขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่ยาเอ้ย
มา นี่
มาเมื่อใดก็บ่ผิดหวังเนาะเป็นไดแน่น้องอาม
แมนเบิ้งหันเห็นอีหลีเห็นสองสามเบิ้งหันเห็นสองสามชัดๆเลยอยู่ใต้แขนเพิ่นอยู่มองที่ผมเมบเบิ้งแหละ
อืม อื ม
มีสองสามชัดมากๆแล้วก็เห็นเบิ้งหันสี่สองสามมันตรงกับเลขขันน้ำมนต์
แม่นครับแม่น
ที่อยู่ในตรงนี้นะคือคือในขันน้ำมนต์ก็มีมีสี่มีสองมีสามผม
แม่น แม่นครับ
คือมันเข้ากันหมดเลย
เอ้า เลขมันเรียงใส่กันตัวน้องอาม
มันเรียกขนลุกเลยมันขนลุกสู้ๆคือคือ
เลขขันน้ำมนต์สี่สองสาม
แมนคือสิบอกว่า
หนึ่งสองสาม
แมน นี่แหละท่านผู้ชมขนลุกหกงวดแล้วนะครับขันน้ำมนต์ที่เนี่ยหกงวดแล้วนะงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด
อื ม
นะครับผมพูดแล้วผมพูดขนทีละผมขนลุกทุกทีขนหัวลุกเลยเออลุกหมดทั้งตัว
อื ม อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่าการมาขอโชคขอลาภกับแม่ยามอมนี่เฮาบ่ได้มาลบหลู่เพิ่นนะครับพี่น้อง
อืม แมน แมนครับเข้ามาขอโชคขอลาภ
เฮามาขอด้วยด้วยใจของเฮามาขอจากใจจริง
แมนครับ แต่ว่า
ครับ
เวลาผมมาขอโชคขอลาภนี่ คือบอกว่า บ่ผมก็บอกใจว่าว่าไม่ได้ว่าให้เสื้อหรอกคือว่าให้เบิ่งเป็นแนวทาง
อืม
ให้ดูเพื่อความบันเทิงหรือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบางคนก็แล้วแต่คนจะเชื่อนะแต่แต่มันขึ้นอยู่ว่าความจิตศรัทธาของแต่ละคนนะครับเพราะว่าอ่ามันบอกไม่ถูกอ่ะของพวกนี้สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ
แม่น บอกบ่ถูกแม่นครับ
ก็เบิ่งอันกันเอาแต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดแล้วเข้ามาเต็มเต็มหกงวด
กับเลขเด็ดแม่ยามอม
เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์แม่ยายหม่อมเนี่ยไม่เคยพลาดสักงวดเลยงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ที่ที่ทางวัดทำให้ดู
อืม
นะครับก็อยากให้มีโชคมีลาภกันกันไปไปไปต่อนะครับอ่าไม่ใช่บอกว่าเอ้ยทางทางวัดเนี่ยบอกว่าเอ้ยจะบอกบอกว่าอ่าเลขเยอะไม่ได้เพราะอะไร
แม่น
มันก็คือเลขยังไม่ได้ที่ทางอื่นเขาทำขันน้ำมนต์กันเนี่ยเขายังมีเลขเยอะกว่าตัวนี้เลยทำไมแบบนี้นะนะแต่นี้เลขแค่น้อยตัวเองนะครับผมนะครับแต่ก็ดูเป็นแนวทางเอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
อืม อืม
เพราะว่าเขาก็ให้มาอย่างนี้อะไรอย่างนี้เราก็มาทำให้ดูเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับโอเคนะครับผมไป
แม่นครับ แม่น ไปโอ้ขอบบุญขอบคุณน้องอามเด้อ
เอาตามนั้นแหละผม เมื่อกี้ผมก็เมียบลงเห็นสองสามชัดเลขสามชัดมากเลยนะครับ
ครับ แม่น น้องอามก็ทุ่ม
เออ
เท
เลข
ทุกอย่างเนาะ
เลขสามชัดมากๆคือผมมาที่นี่นะผมผมปลื้มใจมากผมเมื่อผมดีใจอ่ะสักอย่างอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนมันเป็นความอิ่มใจอ่ะ
เหมือนเหมือนรู้สึก
อืม
โล่งสบายไหม
ครับ
เหมือนว่าอุปสรรคอิหยังมันบ่มีไหมพี่น้อง
อืม
เหมือนเฮามาแบบสบายแล้วคือสิได้โชคไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ
ครับ ก็ก็จะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเอากับเบิ้งเบิ้งเอานั่นสิละเพิ่นก็เฮ็ดมั่งสิเนาะนะครับแต่ก็ไม่สนับสนุนให้ไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับผมก็ให้เบิ้งเป็นราวันเลขมันตรงใจทุกท่านบ่ตรงกับความฝันไหมที่ทุกท่านฝันมาอย่างนี้หรือว่าทุกท่านไปขอโชคขอลาภมาจากที่อื่นแล้วก็มาเจอกับขันน้ำมนต์แม่ย่าเดี๋ยวมันตรงกันเนาะอะไรอย่างนี้ก็ให้มาเปรียบเทียบดูกันไปนะครับผมโอเคนะครับผมอ่ะ
เบิ่งเอาเนาะ อืม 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 แม่น ครับ โอ้ ขอบคุณก็เออขอบคุณน้องอามหลายๆเด้อ
ครับผม
นี่แหละครับสำหรับ
เออ
หามึง เอฟ ซี ยังถือเลขว่า เอฟ ซี มาหา
<laughs> โอ้
นี่แหละครับ
ลอตเตอรี่อยู่ ไปหนักวัน
เลขยุทธานแม่ยามอกับขันน้ำมนต์ครับผม
นั่นครับผมโอเคครับผมตามนั้นครับ
นี่แหละครับผม โอเคนะครับพี่น้องเนาะ
ถามยังนี่
เป็นยังไงนะครับพี่น้องสำหรับการมาขอโชคลาภอยู่ อ่า กับแม่ยามอมขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับ เห็นเลขเด็ดๆกันแน่บ่ครับ นี่แหละครับ ที่ผม อ่า มาขอให้พี่น้องก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ คือเขามาขอโดยใจเนาะเดินทางมาก็เดินทางมาก็ไกลอยู่ครับ แต่ว่าบ่แม่นอุปสรรคหยังสำหรับเพื่อพี่เพื่อน้อง ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อกับเลขเด็ดขันน้ำมนต์แม่ยามอมหรือ เลขเด็ดๆจากแม่ยามอมครับ อ่า คลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีกันทุกคน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ